สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่บีแหลมสิงห์ทีวีครับ ดูวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกครับ วันนี้เนี่ยตอนแรกนั้นจะทำเรื่องราวของแอสตันวิลล่านะครับมาให้กับทุกท่านได้ติดตามชมกัน แต่ว่ามันมีประเด็นที่ร้อนกว่าครับ นั่นก็คือเก้าอี้ของเอริกเทนฮากนะครับผู้เดี๋ยวผู้จัดการทีมครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดช่วงนี้นี่เป็นอะไรไม่รู้ครับ ตั้งแต่พูดชื่อกองหน้าของไออเดบาโยที่ไม่ได้เป็นอะไรกับอเดบายอครับของลูตันลิ้นเริ่มพันกันนะครับเอริกเทนฮากตอนนี้รู้สึกว่าเหนื่อยหนักเหลือเกินท่านผู้ชมครับ ตอนนี้พวกฝรั่งคีครับหรือว่าฝรั่งนะนะอเจ้าครับ รุมเจาะประเด็นครับกับคำว่า all eras come to an end Eric นะครับมันใกล้เข้ามาทุกขณะแล้วหรือยังกับการที่เอริกเทนฮากนั้นจะหมดเสถียรภาพครับกับการเป็นผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเพราะว่าล่าสุดนะครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดของตัวเองครับด้วยการแพ้ให้กับบาเยิร์นมิวนิกไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับและที่สำคัญก็คือไม่ได้เล่นถ้วยไหนเลย สิ่งหนึ่งที่น่าจับตามองก็คือหลายคนนะครับบอกว่าถ้าไม่เล่นถ้วยนี้อย่าไปเล่นยูโรป้าแต่ในอีกทางหนึ่งก็บอกว่าโอ้โหมันมีอีกซับหนึ่งให้ช่วยอ่ะแล้วทำไมคุณถึงทำไม่ได้นะครับตอนนี้แคมเปญยุโรปของปีศาจแดงนั้นถือว่าเป็นความล้มเหลวอย่างย่อยยับจริงๆครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เอริกเทนฮากตอนนี้มีนัยยะสำคัญเลยกับการคุมทีมและตกรอบแบบสิ้นสภาพแบบนี้ในศึก ยู ซี แอล นะครับสถิติ ของปีศาจแดงซีซั่นนี้ถือว่าย่ำแย่สุดๆนะครับชนะในโอลด์แทฟฟอร์ดไปเจ็ดนัดแต่ก็แพ้ในโอลด์แทฟฟอร์ดเช่นเดียวกันอ่ะเจ็ดเกมเช่นเดียวกันนะฮะเท่ากับว่าพวกเขาในตอนนี้เนี่ยพวกเขาแพ้คาบ้านเนี่ยสองครั้งในรอบสี่วันซึ่งเป็นเรื่องไม่ปกติแล้วนะครับของยูไนเต็ดณเวลานี้ซึ่งยูไนเต็ดเองกลายเป็นทีมจากอังกฤษทีมแรกในประวัติศาสตร์ครับที่เสียถึงสิบห้าประตูในรอบแบ่งกลุ่มและก็เป็นทีมแรกจากพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับที่ตกบ๊วยแล้วไปถึงสองครั้งใน ยู ซี แอล ก่อนหน้านี้เคยเกิดขึ้นในฤดูกาล สองพันห้าถึงสองพันหก แรงเหวี่ยงต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นอย่างมากมายครับของปีศาจแดงและนี่คือสถิติที่ผมบันทึกมาเป็นสถิติที่สุดบ้าคลั่งจริงๆของยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้ และทำให้ว่าทำไม เอริกเทนฮากอาจจะต้องถูกกระเด้งถ้าแพ้ลิเวอร์พูลในสุดสัปดาห์นี้ครับ
นำเสนอโดย Suzuki Triple Bonus Deal ดีลจัดเต็มแบบนี้เฉพาะวันที่ หนึ่ง ตุลาคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้เท่านั้น ขนมปังฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น ดับเบิลยู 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 ดอท บี แอล สยาม ดอท คอม ติดตามชมคลิปไฮไลท์พรีเมียร์ลีกได้ที่ YouTube บีแหลมสิงห์ทีวี ดูวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกนะพี่ทิดเอ้ย
พวกเขาเสีย สอง ประตูในช่วง สี่ นาทีแรกของเกมพรีเมียร์ลีกที่โอลด์แทฟฟอร์ดแบบไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือไม่เคยโดนล่อเป้าถึง ยี่สิบสาม ครั้งในเกมเดียวที่โอลด์แทฟฟอร์ดก็เกิดขึ้นแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถูกไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนเนี่ยบุกมาเอาชนะ สอง เกมติดต่อกันในบ้านตัวเองนะครับ แล้วแมนยูปีนี้ต้องบอกว่า โดนบอร์นมัธด้วยนะครับ บอร์นมัธเนี่ย สร้างสถิติมากมายเหลือเกินครับในการเจอกับแมนยูนั่นก็คือชนะที่โอลด์แทฟฟอร์ดได้เป็นครั้งแรก ยิง สาม ประตูในโอลด์แทฟฟอร์ดได้เป็นหนแรก และบอร์นมัธเนี่ยไม่เคยเก็บ clean sheet ที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะครับ พวกเขาก็ทำได้สำเร็จ แล้วแมนยูนะครับมีสถิติที่ต่อเนื่องอย่างน่าตกใจนะครับ ทั้งการไม่เคยแพ้ สิบสอง เกมจาก ยี่สิบสาม เกมแรกของฤดูกาลก็เกิดขึ้นนะครับ มีการแพ้ถึง เจ็ด จาก สิบหก เกมแรกด้วยนะครับ แล้วก็ต่อเนื่องก็คือยูไนเต็ดเนี่ยแพ้ แปด จาก สิบห้า เกมแรกนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง แพ้ เก้า จาก สิบเจ็ด เกมแรกเนี่ยนะครับนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ แล้วที่สำคัญครับแมนยูเนี่ยแพ้เกมลีกติดต่อกันให้กับนิวคาสเซิลเป็นครั้งแรกนะครับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง แล้วก็แพ้ให้กับนิวคาสเซิลติดต่อกัน สาม เกมรวดนะครับทั้งในฟุตบอลรายการต่างๆเนี่ยตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง เป็นต้นมานะครับถือว่า เป็นสถิติที่โอ้โหเอริกเทนฮากเนี่ยหนักหนาสาหัสอย่างยิ่งนะครับแล้วแมนยูเนี่ยไม่เคยแพ้ในการออกสตาร์ทสองนัดแรกของรอบแบ่งกลุ่ม ยู ซี แอล ก็โดนนะครับที่สำคัญก็คือโดนกาลาตาสลายนะครับไม่เคยยิงใครนอกบ้านสามประตูมาแปดปีก็มาทำได้ที่รังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับและณเวลาที่ในช่วงที่ผ่านมาในเจ็ดเกมแรกของฤดูกาลเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นมีแต้มแค่เก้าแต้มจากเจ็ดเกมแรกตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า นู่นเลยนะครับเพราะนั้นแล้วนี่คือประเด็นที่หลายคนจับตามองว่ายูไนเต็ดนั้นมีปัญหาตรงไหนแมนยูนั้นมีปัญหาชัดเจนนะครับก็แยกให้กับทุกท่านก็คือสามจุดด้วยกันนั่นก็คือจุดแรกการเสริมตัวผู้เล่นนะครับการเสริมตัวผู้เล่นมันไม่ตรงตามตำแหน่งอย่างที่ใจหวังนะครับเริ่มจากอังเดโอนาน่าเนี่ยผู้รักษาประตูซึ่งเสียง่ายมากนะครับเราจะเห็นว่าถ้าเกินครึ่งเนี่ย เราเทียบได้เลยถ้าเป็นดาบิดเดเคอาอยู่ในสนามเนี่ยเขาสามารถที่จะเซฟได้นะครับแต่ว่าอังเดโอนาน่าเสียประตูง่ายจริงๆนะครับ เป็นความต้องการของเอริกเทนฮากที่อยากจะให้ผู้รักษาประตูเนี่ย building up ด้วยเท้าแต่เขาไม่ซื้อนักบอลมารองรับโอนาน่าก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง ขณะที่ตรงกลางนะครับก็คือโซฟิยานอัมราบัตนะครับหรือว่าอัมราบัตเนี่ยตำแหน่งเนี่ยมันขี่คอครับกับกาเซมิโร่แต่เขาก็ตัดสินใจยืมตัวมานะครับยืมตัวมาลงทำการแข่งขันนะครับและอีกคนหนึ่งที่แฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังตั้งเครื่องหมายคำถามตัวเบ้อเร่อเลยครับว่าผู้เล่นที่เล่นแค่ half space นะครับอย่างเมสันเมาส์เนี่ยซื้อมาทำไมเพราะว่าเขาต้องการผู้เล่นเนี่ยมาช่วย cover ในแดนกลางนะครับแต่ว่าลักษณะของเมสันเมาส์เนี่ยมันคือตัวรุกเต็มที่นะครับแล้วก็ลักษณะแบบนี้บูโน่ก็เล่นได้ดีอยู่แล้วนะครับในแบบนี้ด้วยกันและข้อหนึ่งที่ลืมไม่ได้นะครับมันเหมือนกับอาถรรพ์มิดฟิลด์ตัวรุกหรือว่ากองหน้าด้านขวานะครับของยูไนเต็ด มิดฟิลด์ตัวรุกหรือว่ากองหน้าด้านขวาของยูไนเต็ดเนี่ยสี่คนเกิดปัญหาหมดเลยครับไล่ตั้งแต่เมสันกรีนวูดก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง คดีข่มขืนนะครับตอนนี้ถูกปล่อยตัวไปเล่นที่สเปน คนต่อมาครับนั่นก็คือจาดอนซานโชนั่นก็เกิดปัญหาครับเพราะว่าขุดฟอร์มการเล่นที่ดีไม่เจอเลยครับนับตั้งแต่ย้ายมาจาก ทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับคนต่อมาชัดเจนเลยครับก็คือแอนโทนีนะครับแอนโทนีเนี่ยก็เป็นอีกคนหนึ่งครับที่มาแล้วก็ประสบปัญหาเช่นเดียวกันนะครับเนื่องจากว่ามีประเด็นนอกสนามเนี่ยมาเป็น เขาเรียกว่าร่วมประเด็นเข้ามาอีกชิ้นหนึ่งนะครับถือว่าหนักหนาสาหัสนะครับแล้วการที่ขยับมีการขยับเอามาคัสแรดฟอร์ดเนี่ยโยกมาทางขวาด้วยบางเกมก็ไม่สามารถเล่นได้นะครับนี่คือจุดจริงๆของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลายอย่างนะครับซึ่ง ครึ่งหนึ่งเอริกเทนฮากก็ต้องรับไปนะครับรับไปในตอนนี้ทำไปทำมาครับกลายเป็นผู้เล่นอย่างแฮร์รี่แม็กควายเนี่ยกลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญนะครับแล้วก็แบกยูไนเต็ดอยู่ในช่วงนี้แต่น่าสนใจก็คือแม็กควายจะไม่ได้เล่นที่แอนฟิลด์นะครับเพราะว่ามีปัญหาการบาดเจ็บจากนัดกลางสัปดาห์ครับ ท่านผู้ชมครับเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือไม่เคยมีผู้จัดการของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคนไหนนะครับออกสตาร์ทแล้วโดนสองทีมที่เป็นคู่อริโดยตรงเลยก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้กับลิเวอร์พูลเนี่ยยิงได้ถึงยี่สิบประตูนะครับถือว่าถล่มทลายจริงๆพวกเขาเคยโดนซิตี้ยิงเนี่ย หกสาม โดนลิเวอร์พูลไป เจ็ดศูนย์ และในสัปดาห์นี้ว่ากันว่าครับว่ากันว่ามันจะยุ่งเหมือนกันเพราะว่า ตามข่าววันนี้ล่าสุดเนี่ยมีโอกาสที่นักฟุตบอลถึงสิบสามคนนะครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไม่ได้เล่นนะครับในการบุกไปเยือนถิ่นแอนฟิลด์นะครับซึ่งฤดูกาลที่แล้วอย่างที่ทุกท่านทราบดีครับว่าเกิดโอ้โหได้ยิงกันแบบโศกนาฏกรรมเลยครับเจ็ดประตูนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็คาดกันว่าผู้เล่นบางคนนะฮะในสิบสามเนี่ยว่ากันว่าสามคนน่ะน่าจะฟิตกลับมาทันแต่ถือว่าตัวเลือกของเอริกเทนฮากน้อยลงเช่นเดียวกับเวลาของเอริกเทนฮากน้อยลงทุกทีครับท่านคิดว่าโอกาสของเทนฮากเนี่ยจะอยู่หรือไปอย่างไรพิมพ์มาได้เลยนะครับมันเคยมีนะครับในวันที่ไล่เลี่ยกันผมทำทริปทัวร์ตอนนั้นเป็นวันปลดมูรินโญ่ครับวันนั้นนี่เตะ สิบหก ธันวาเซอร์ดันชาชากิรีเนี่ยนะครับเป็นคนที่ยิงสองประตูฉลับเข้าไปในปีนั้นเนี่ยเป็นปี สิบแปด นะครับแล้วก็ครั้งนั้นเตะวันที่ สิบหก ครั้งนี้จะเตะวันที่ สิบเจ็ด ครับโอ้โหใกล้เคียงกันเลยฮะ สิบหก สิบเจ็ด ธันวาคมแล้วตอนนี้ตัวเก่งเต็งหนึ่งที่จะเข้ามาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแทนในกรณีที่จะต้องปลดเอริกเทนฮากออกจากตำแหน่งนะครับนั่นก็คือซีนาดีนซีดานนะครับเป็นตัวเก่งหมายเลขหนึ่งตอนนี้เนี่ยปาดเยลรออยู่แล้วครับสำหรับซีนาดีนซีดานนะครับมีโอกาสเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับถึงเวลาแล้วหรือยังที่ซิซูจะมาหลังจากที่เล่นตัวกันอยู่โอ้โหยาวนานนะครับสำหรับซีดานเต็งหนึ่งเต็งสองครับก็คือแกรมพอตเตอร์ครับแฟนแมนยูบอกจะเป็นลมตอนนี้ทั้งซีดานแล้วก็พอตเตอร์ว่างอยู่ทั้งคู่นะครับเต็งสามตอนนี้ครับเป็นยูเลียนนาเกิลส์มันรักษาการกุนซือเยอรมนีจนจบยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับแล้วก็เต็งสี่รูเบนอโมริมนะครับซึ่งเป็นกุนซือของ Sporting Lisbon นะครับเป็นเต็งสี่ร่วมกับโรเบโตเดแชบี้ครับกุนซือของ Brighton and Hove Albion แล้วใน list นี้เนี่ยยังมีชื่อของฮันซี่ฟลิกนะครับไมเคิลคาริกรวมอยู่ด้วยแต่ที่ผมแอบประหลาดใจมากที่สุดนะครับนั่นก็คือสี่คนครับ ที่มี list ในนี้ หนึ่ง เดวิดมอยครับ The Football Genius สอง สตีเวนเจอราร์ด สาม แฟรงค์แลมพาร์ดจูเนียร์ สี่ เยอร์เกนคล็อปก็มีชื่อด้วย <laughs> ปวดหัวจริงๆเลยนะฮะจะเจอกันอยู่แล้วครับมันต้องมีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอันนี้คือเขาเรียกว่า bet แบบ รอแมงเม่าบินเข้ากองไฟนะครับเราต้องตามดูกันต่อครับกับยูไนเต็ดช่วงนี้วิกฤตแบบสุดๆจริงๆวิกฤตยิ่งกว่า พี ดี ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ที่นี่ครับ bee lamsing tv ดูวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกพิทิศเอ้ยสวัสดีจ้า ปวดหัวจริงๆเลย
ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ True ไอ ดี